แม่ชมโพสต์คลิปน้องเกลอายุน้อยร้อยอาชีพ พลังล้นน่ารักมาก enjoy กับการไปเที่ยวแบบสุดๆสำหรับครอบครัวของแม่ชมพู่อารยากับพ่อน็อตวิศรุตและลูกๆน้องสายฟ้าพายุและน้องเกลที่พากันไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่น โดยเฉพาะน้องเกลที่ดูสนุกไปกับทุกอย่างรอบตัว Energy ล้นสุดๆ กับคลิปล่าสุดที่แม่ชมโพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวกับแคปชั่นว่า อายุน้อยร้อยอาชีพ น้องเกลเล่นทุกอย่างเป็นทุกอย่างไม่กลัวอะไรเลย พลังลูกสาวแม่ชมล้นสุดๆ น่ารักมากๆ
แม่กินเน่นใจดี
ไฮไฟไหมคะน้องไฮไฟเขาไหม
ไม่
เอ้าคนนี้ไงที่น้องถ่ายรูปกับเขาอ่ะ
นกหมดเลยอ่ะ
ให้แม่กินจับนกกินเหรอ
ใช่ จับนกกินหมดเลยแม่ มินเนี่ยนกินกล้วย
อ่ะ ขอบคุณ เก่งมาก เอาอีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง
อันนี้ขอเห็นหน่อยดิ เนี่ย โอ้อยู่กับสิงโตด้วย <laughs> นี่มันตัวอะไรยุ
แม่รู้ของเราไม่ใช่แล้วแม่
โอเคแม่เห็นแล้วว่าของน้องมีไส้แล้ว
มาทุกวันเลยลูกมาทุกวันเลย สวัสดีค่ะยานะลูกสวัสดีค่ะ
<laughs> <laughs>